ระเบิดพลังเกียร์ห้าสิ่งที่จะกระตุ้นให้ลูฟี่นั้นอยู่จุดสูงสุดของเทพนิกะให้ได้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็จริงๆแล้วคลิปนี้จะเรียกว่าเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับจากพลังเทพนิกะของลูฟี่นะครับที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับมาสเตอร์เฟรมหรือว่าเทพพระอาทิตย์นะครับที่ก่อนหน้านี้เราก็ทำคลิปไปแหละครับว่าเออมันมีความเชื่อมโยงอยู่นะกับเทพนิกะของลูฟี่แต่คลิปนี้เราก็คงจะไม่พูดถึงจุดนั้นแล้วล่ะเพราะว่านะครับโอเคก็พูดกันไปแล้วแต่เราจะพูดถึงนะครับด้วยพลังของลูฟี่ที่มีในตอนนี้ในร่างเกียร์ห้าเรียกได้ว่านะครับมันก็อาจจะไม่ใช่จุดสูงสุดของลูฟี่คือมันยังไปได้มากกว่านี้ด้านในแง่พลังการใช้ได้นานนะครับการคงสภาพร่างนี้ให้ต่อสู้นานๆหรือนะครับพลังต่างๆที่มันควรมีขีดจำกัดหรือว่ามี limit ที่มันมากกว่านี้ซึ่งแน่นอนว่านะครับปัจจุบันนี้เนี่ยลูฟี่นั้นแค่แบบว่าชื่อพลังผลปีศาจตัวเองความสามารถพลังผลปีศาจตัวเองนั้นพี่แกยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับยังคิดว่าผลปีศาจของตัวเองนั้นยังเป็นผลยางยืดอยู่เลยนะครับจึงทำให้ลูฟี่นั้นก็ยังแทบไม่ได้เข้าใจ base พื้นฐานและกันความสามารถของพลังของตัวเองนะครับมากเท่าที่ควรไม่ได้หมายความว่าไม่เข้าใจเลยมันมีความเข้าใจนะครับแต่มันควรจะเข้าใจได้มากกว่านี้นะครับด้วยความสามารถที่มียกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างปัจจุบันนี้ลูฟี่ของเราเนี่ยก็คิดว่าพลังผลปีศาจของตัวเองนั้นเป็นพลังผลปีศาจยางยืดนะครับหลายๆท่าที่ลูฟี่ใช้ในร่างเกียร์ห้าก็จะมี base พื้นฐานและกันหรือมักจะพูดว่าหมัดนู้นยางยืดนะไอ้นู้นยางยืดนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ยางยืดมันก็คือนิกะใช่ไหมแต่ถ้าลูฟี่นั้นรู้ base พื้นฐานว่าเออมันคือพลังผลปีศาจสายโซออนนะไม่ใช่พรามีเซียนะเป็นนิกะนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตเผลอๆนะครับรู้ว่านะครับมีตำนานเกี่ยวกับเทพพระอาทิตย์ของตนเองอยู่มันจะทำให้ลูฟี่นั้นนะครับคิดถึงท่าหรือนะครับรู้ว่าตัวเองนั้นเนี่ยมีขีดจำกัดมีความสามารถอะไรนะครับในการใช้ความสามารถพลังผลปีศาจสายโซออนที่ตัวเองมีอยู่ในตอนนี้เนี่ยให้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับก็มุ่งเน้นไปเลยนะครับสายโซออนนั้นควรมีพลังมีท่าอะไรในการต่อสู้อ่ะหรือแม้กระทั่งนะครับอ่ะที่เราพูดว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับเทพพระอาทิตย์หรือเปล่านะครับอย่างก่อนหน้านี้ลูฟี่มันจะมีท่าอย่างเรดร็อกอย่างเงี้ยที่เป็นท่านะครับเกี่ยวกับการใช้ไฟซึ่งตามปกติแล้ว base พื้นฐานเนี่ยลูฟี่ไม่น่ามีความสามารถนะที่มีการโจมตีที่ใช้ไฟได้ซึ่งแน่นอนแฟนคลับวันพีชในตอนนั้นเนี่ยโอเคความที่เราดูการ์ตูนนะเนาะเราก็คิดว่ามันก็คงเป็นเอฟเฟกต์หนึ่งอย่างละกันที่อาจารย์โอดานั้นก็ใส่มาให้ท่าของพระเอกเท่ๆหน่อยนะครับดูแบบมีการใช้ไฟในการโจมตีเป็นเอฟเฟกต์สวยๆนะครับสีแดงเท่านั้นนะครับแต่พอเป็นแบบนี้ปั๊บมันเลยทำให้นะครับเออเป็นจุดที่มันเริ่มมีความเข้าใจได้แล้วไงว่าเออพอลูฟี่นั้นเนี่ยเป็นเกียร์ห้าเป็นพลังเทพนิกาเทพพระอาทิตย์ในตำนานเออมันก็มีโอกาสนะที่ลูฟี่นั้นจะมีท่าการโจมตีที่ใช้ไฟได้อ่ะก็เป็น feeling แบบนั้นนะครับไม่แตะเยอะละกันเกี่ยวกับการใช้ไฟซึ่งจริงๆแล้วนะครับเราเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับลูฟี่ตั้งแต่ร่างเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อาจารย์โอดานั้นได้พยายามหยอดได้พยายามใบ้มาโดยตลอดเลยนะครับว่าพลังที่แท้จริงของลูฟี่นั้นมันเป็นพลังผลปีศาจสายโซออนทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นร่างเกียร์สองของลูฟี่มันก็คือร่างไฮบริดดีๆนี่แหละครับของพลังผลปีศาจสายโซออนนะครับที่สามารถเร่งประสิทธิภาพนะครับของลูฟี่ ได้แบบรวดเร็วซึ่งจุดเด่นของพลังผลปีศาจสายโซออนเมื่อเป็นร่างไฮบริดมันจะมีความเร็วอะไรต่างๆแบบนี้นะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ใบ้มาหรือแม้กระทั่งเกียร์สามเกียร์สี่นะครับที่เราได้เห็นนั่นแหละครับที่ลูฟี่นั้นนะครับสามารถใหญ่ตรงนู้นได้เล็กตรงนี้ได้เกียร์สี่นะครับมีหลาย type เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็น base พื้นฐานนะครับของพลังผลปีศาจสายโซออนทั้งนั้นอย่าลืมว่าไอ base พื้นฐานทั้งหมดนี้ที่ลูฟี่ทำทั้งหมดลูฟี่ทำในความเข้าใจว่าตนเองนั้นเป็นพลังผลปีศาจสายพรามิเซียก็อย่างที่ผมย้ำไปว่าถ้าลูฟี่รู้ว่าตัวตนของตัวเองนั้นเป็นพลังผลปีศาจสายโซออนนะเป็นเทพนิกะเทพพระอาทิตย์นะครับมันจะทำให้เขานั้นเนี่ยเหมือนแตกฉานและการความสามารถการใช้พลังของตัวเองไปได้มากกว่าเดิมและจะทำให้นะครับไม่ว่าเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่หรืออะไรก็แล้วแต่นั้นมันจะทรงประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับหากลูฟี่นั้นได้รับการเรียนรู้อย่างดีหรือเรียนรู้กับตัวเองก็ได้นะครับจนสามารถพัฒนาตนเองไปในจุดที่สูงสุดได้นะครับในร่างนั้นๆของตนเองตัดมาที่ร่างเกียร์ห้าของลูฟี่นะครับที่ปัจจุบันนี้แฟนคลับวันพีชหลายคนนั้นก็รู้ปัญหาดีแหละครับว่าลูฟี่ใช้ได้ไม่นานความสามารถอะไรก็แล้วแต่นั้นมันก็ยังดูกักๆอยู่นะครับทั้งที่เป็นความสามารถของพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นของลูฟี่มันควรจะโหดมันควรจะเทพอยู่ในระดับนะครับที่คงทนมากกว่านี้เราเรียกว่าคงทนนะเพราะว่าในช่วง peak ๆของความสามารถของลูฟี่นั้นโอเคมันก็สามารถจัดการชนะไคโดได้หรือนะครับสามารถซัดพลเอกคิสรุลงไปนอนกองกับพื้นได้แต่อย่างที่พูดไปว่ามันอยู่ไม่นานมันเหมือนเป็นการเสี่ยงดวงไปหน่อยนะครับเหมือนคุณเล่นลอตเตอรี่เลยอะ feel อย่างนั้นนะครับถ้าดวงดีก็สามารถชนะศัตรูได้และตนเองค่อยหมดแรงแต่ถ้าดวงร้ายหน่อยนะครับกำลังต่อสู้กำลัง peak ๆเลยแต่ตัวเองหมดแรงก่อนนะครับก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปจึงทำให้นะครับ key หลักแรกที่ผมพูดไปว่าลูฟี่นั้นจะต้องรู้นะครับเกี่ยวกับพลังของตัวเองว่าเป็นอะไรก่อน key หลักที่สองเลยนะครับลูฟี่นั้นก็ต้องมีแรงกระตุ้นของตนเองด้วยเช่นกันที่จะทำให้เขานั้นนะครับระเบิดความโกรธออกมาระเบิดพลังออกมานะครับจนในท้ายที่สุดแล้วเขานั้นนะครับอยู่จุดสูงสุดจุด top นะครับของร่างเกียร์ห้าได้หรือนะครับระเบิดไปร่างเกียร์หกอันนั้นก็ว่าไปอีกทีแต่แน่นอนว่านะครับการระเบิดพลังความโกรธอะไรพวกนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่ามันไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่นะในโลกการ์ตูนนะครับการ์ตูนหลายๆเรื่องเลยนะครับอะไรที่แบบว่ามีความโกรธและระเบิดพลังออกมามันก็จะก่อกำเนิดนะครับเป็นร่างที่โหดขึ้นมานะครับคือถ้าให้ยกตัวอย่างเนี่ยก็แทบทุกเรื่องเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันพีชนั้นก็เป็นการ์ตูนนะครับในสายโชเนนนะครับซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างและการของวันพีชนั้นมันก็เป็นไปตามนะครับ step การ์ตูนโชเนนนะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าอนาคตนั้นลูฟี่จะเกิดเหตุการณ์กระทบกระเทือนใจของตนเองนะครับจนทำให้เขานั้นระเบิดความโกรธความแค้นของตัวเองขึ้นมาและจนท้ายที่สุดแล้วนะครับทำให้ร่างเกียร์ห้าของเขานั้นเนี่ยสามารถอยู่ในจุด top จุดสูงสุดของตนเองได้อย่างเช่นการบาดเจ็บอย่างหนักของคนในกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่ใกล้จะตายแต่ผมจะไม่พูดว่าตายนะเพราะผมก็เชื่อแหละครับว่าวันพีชนั้นนะครับลูกเรือกลุ่มหมวกฟางไม่มีทางตายหรอกนะครับด้วยการ์ตูนเนี่ยมันแนวมิตรภาพอยู่แล้วนะครับมันไม่น่าไปถึงจุดนั้นหรือนะครับถ้าเร็วๆหน่อยเนี่ยก็คืออาจจะเป็นการเสียชีวิตของตัวละครอื่นในเรื่องวันพีชก็ได้อย่างเช่นการตายของเวก้าพังอย่างนี้ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันนี้ลูฟี่นั้นก็ยังไม่รู้ชัวร์นะครับว่าเวก้าพังนั้นตายจริงหรือเปล่า ซึ่งหากลูฟี่รู้ว่าตายแล้วเหรอก็มันก็คงจะเป็นอีกจุดหนึ่งเปลี่ยนนะครับที่สำคัญและการของลูฟี่นะครับที่อาจจะทำให้เขานั้นนะครับระเบิดพลังเทพนิกะของตัวเองขึ้นมาได้ ซึ่งจริงแล้วนะครับแรงกระตุ้นมันก็มีหลายปัจจัยเนาะแรงกระตุ้นนะครับเรื่องความโกรธนะครับที่อาจจะมีคนตายนะครับคนที่ลูฟี่รู้จักแรงกระตุ้นนะครับกับสิ่งที่ฝั่งรัฐบาลโลกทำต่อโลกวันพีซนะครับอย่างเช่นอ่ะสมมตินะพวกลูฟี่สามารถหนีไปได้แล้วนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วเกาะเอเคนั้นเนี่ยก็คือถูกทำลายด้วยมาเตอร์เฟรมไปทีนึงอย่างเงี้ยก็เชื่อได้ว่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นละกันที่ทำให้ลูฟี่นั้นรู้สึกโกรธนะครับและท้ายที่สุดแล้วอาจจะเป็นการระเบิดพลังของเขาขึ้นมานะครับในฐานะลูฟี่เกียร์ห้านะครับให้ไปถึงจุดสูงสุดของตนเอง จุดสูงสุดที่ผมหมายถึงนั้นเนี่ยก็อาจเช่นนะครับใช้ร่างเกียร์ห้าได้อย่างยาวนานใช้พลังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับและไอจังหวะที่มันจุดสูงสุดเนี่ยไอความโกรธของลูฟี่นั้นก็เป็นอีกหนึ่งบททดสอบของลูฟี่นะครับที่ผมนั้นก็อาจจะเคยพูดไปแหละครับว่าเมื่อลูฟี่นั้นโกรธมากๆแล้วนะครับและแบบไม่สามารถ control ร่างกายตนเองได้ควบคุมจิตใจตนเองได้และพลังผลปีศาจมากลืนกินอ่ะมันก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ลูฟี่นั้นจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะครับเพื่อให้เขานั้นอยู่จุดสูงสุดนะครับของร่างเกียร์ห้าซึ่งโอเคอาจจะมีหลายคนมาแย้งว่าเฮ้ยผมว่าร่างเกียร์ห้าตอนนี้ก็เทพแล้วนะมันจะไปสูงสุดกว่านั้นได้ยังไงอ่ะมันก็แล้วแต่นานาจิตตังละกันนะครับแต่โดยส่วนตัวผมผมก็ยังเชื่อว่าอ่าพลังเกียร์ห้านั้นเนี่ยจากที่มีละกันนะครับด้วยข้อมูลความสามารถที่มีนะครับมันควรไปในจุดที่สูงมากกว่านี้นะครับอ่ะอย่างน้อยๆนะครับลูฟี่ในฐานะนิวจอยบอยนั้นเนี่ยควรมีพลังความสามารถนะครับที่อยู่ในระดับสร้างความหวาดกลัวนะครับให้กับท่านอิมได้นะครับเพราะว่าอิมนั้นก็เคยกลัวนะครับในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่จอยบอยเคยทำนะครับและกลัวจะเกิดนิวจอยบอยนะครับแต่ลูฟี่ในปัจจุบันนี้เนี่ยผมว่าก็ยังไม่ได้อยู่ rate นะครับที่ฟังแบบว่าพวกอิมนั้นหรือรัฐบาลโลกนั้นกลัวสักเท่าไหร่จึงทำให้มันควรจะมีอะไรที่มันมากกว่านี้แต่อยู่ที่ว่าไอ้ที่มากกว่านี้นั้นจะไปในระดับไหนเท่านั้นเองนะครับอาจจะเป็นระดับสูงสุดร่างเกียร์ห้าที่ผมพูดไปหรือเหนือไปกว่าในร่างเกียร์หกแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่แล้วสำหรับแฟนคลับวันพีซซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันนี้ลูฟี่นั้นเนี่ยโอเคมันก็อยู่ในช่วงท้ายๆของเรื่องแล้วแต่แน่นอนว่ามันยังไม่ใช่อีเวนต์สุดท้ายของเรื่องนะครับอีเวนต์สุดท้ายที่ผมหมายถึงเนี่ยอ่ะอย่างน้อยๆมีสองอีเวนต์แน่นอนที่เรานั้นเตรียมรับชมนะครับก็คือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเพื่อเป็นราชาโจรสลัดอันนี้ก็เป็นหนึ่งอีเวนต์ใหญ่และอีกอีเวนต์หนึ่งการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกแล้วก็โค่นล้มท่านอิมนะครับซึ่งไอ้สองอีเวนต์ใหญ่นี้มันไม่มีทางอยู่แล้วที่ลูฟี่ณตอนนี้ในร่างเกียร์ห้าของเขานั้นจะสามารถชนะศัตรูได้โดยการมีร่างเพียงแค่เท่านี้นะครับมันต้องมีอะไรที่มันเหนือไปกว่านี้จึงทำให้นะครับจุดที่เป็นแรงเสริมแรงกระตุ้นละกันในการระเบิดพลังร่างเกียร์ห้าของลูฟี่และเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ลูฟี่นั้นอยู่จุดสูงสุดของเทพนิกะได้นั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้แรงกระตุ้นเรื่องความโกรธแรงกระตุ้นนะครับเรื่องความรู้ที่ตนเองมีเกี่ยวกับพลังของตนเองและทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่าลูฟี่นั้นจะมีอะไรอีกหรือเปล่าที่สามารถกระตุ้นนะครับแรงผลักดันนะครับในจิตใจของตนเองจนทำให้เขานั้นนะครับอยู่ระดับที่มันสูงสุดไปมากกว่านี้ได้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะวันอังคารนี้เนี่ยแหละครับเมื่อมีสปอยด่วนวันพีชตอนใหม่มา เดี๋ยวจะมีถามตอบนะครับก็เดี๋ยว random กันมานะครับความคิดเห็นเป็นการพูดคุยกันนะครับฉันเพื่อนละกันเป็นการพูดคุยกันนะครับว่าในช่องของเรานั้นมีความคิดเห็นอะไรนะครับที่น่าสนใจแล้วก็ดีๆบ้างและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับอีกแค่ไม่กี่หมื่น sub เท่านั้นก็จะครบหนึ่งล้าน sub แล้วนะครับฝากไว้ด้วยละกันนะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ